Sinhuang นะคะ ยาเม็ด Sinhuang จุดเด่นจะอยู่ที่คนที่มีภาวะภูมิแพ้นะคะ ภูมิแพ้-ไซนัสนะคะ ซึ่งภาวะภูมิแพ้เนี่ยนะคะ มันมักจะแสดงออกมาได้หลายรูปทางและหลายรูปแบบนะคะ ในการกินยาเม็ด Sinhuang นะคะ เราจะเริ่มต้นที่ 1-2 เม็ดนะคะ เช้าหรือขอโทษค่ะ ทั้งเช้าแล้วก็เย็นนะคะ และเวลาทานเนี่ยเนื่องจากว่าเม็ดใหญ่นะคะ เราจะต้องค่อยๆแบ่งออกเป็นเม็ดเล็กๆ แล้วก็ค่อยๆทานเข้าไปนะคะ สรรพคุณของตัวยาเม็ด Sinhuang ก็คือช่วยในเรื่องของคัดจมูกไซนัส แล้วก็หอบหืดนะคะ Sinhuang ทานแล้วไม่มีทางที่จะทำให้ภาวะหอบหืดกำเริบขึ้น ถ้าเราเจอคนที่บอกว่าทาน Sinhuang เรารู้สึกว่าพี่หอบมากขึ้น พี่แน่นมากขึ้น ไม่มีทางนะคะ ต้องบอกว่าไม่มีทางเลย เนื่องจากว่าตัว Sinhuang เนี่ย ตัวยาที่ช่วยนะคะ จะทำให้ภาวะนี้ค่อยๆทุเลาลงนะคะ จะไม่มีการทำให้อาการต่างๆกำเริบขึ้นกว่าเดิมนะคะ คนที่มีภาวะโรคอักเสบขอโทษค่ะ คนที่มีภาวะภูมิแพ้-ไซนัสอักเสบ หรือคนที่มีภาวะทางเดินหายใจไม่ปกตินะคะ เราจะให้ตัว Sinhuang เข้าไปเพื่อช่วยเสริมภูมิข้างในนะคะ แล้วก็ทำให้การดักจับเชื้อโรคต่างๆดีขึ้นนะคะ สีแดงที่เราเห็นนะคะ เป็นโพรงไซนัสที่อยู่บนบริเวณผิวหน้าของเรานะคะ โพรงไซนัสพวกนี้ถ้าเมื่อไหร่มีการอักเสบ มีการกำเริบขึ้นมา มันจะแสดงออกมาในเรื่องของอาการปวดนะคะ บางคนจะรู้สึกปวดหัวคิ้วนะคะ ปวดบริเวณข้างจมูกนะคะ วิธีการนะคะ เราก็ให้ทานตัว Sinhuang เข้าไป 1 เม็ดนะคะ หลังจากทานไปแล้วเนี่ยเขาจะค่อยๆดีขึ้นนะคะ ทางเดินโล่งขึ้นนะคะ บางคนมีภาวะหนองออกมาด้วยนะคะ เราก็ให้ทาน Sinhuang นะคะ ในคนที่เป็นเรื้อรังถึงกับขนาดต้องพ่นสเตียรอยด์เข้าไปเนี่ย เราให้ทาน Sinhuang อย่างต่ำประมาณ 3-6 เดือนเลยนะคะ ส่วนในคนที่มีภาวะทางเดินหายใจที่ไม่ปกตินะคะ ดูทางเดินหายใจเราจะนับตั้งแต่จมูกนะคะ หลอดลมนะคะ แล้วก็ถุงลมต่างๆ รวมทั้งเนื้อเยื่อของปอดด้วยนะคะ การกิน Sinhuang เข้าไปจะช่วยบำรุงในส่วนต่างๆ ที่เกี่ยวกับทางเดินหายใจทั้งหมดนะคะ รูปด้านขวามือจะเป็นในส่วนที่เขาพ่นยานะคะ ซึ่งยาที่พ่นเนี่ยจะเป็นพวกยาขยายหลอดลมและตัวยาสเตียรอยด์นะคะ ที่เข้าไปช่วยให้ทางเดินหายใจโล่งขึ้น แต่เมื่อไหร่ที่เราได้ทานยา Sinhuang แล้วเนี่ย ตัวยาพ่นก็จะลดค่อยๆลดลงไป จนในที่สุดไม่ต้องพ่นก็ได้นะคะ ในคนที่มีภาวะภูมิแพ้ไซนัสอักเสบเรื้อรังและเป็นมานานและเป็นมากนะคะ สุดท้ายเขาก็จะต้องรักษาโดยการใช้ตัวนี้แหละค่ะ นะคะ เข้าไป ช่วยนะคะ ซึ่งก่อนที่เขาจะไปถึงจุดนั้นเราสามารถช่วยเขาได้นะคะ ก็คือให้ทาน Sinhuang สังเกตอย่างหนึ่งนะคะ คนที่มีภาวะภูมิแพ้ไซนัสอักเสบนะคะ มักจะมีลมหายใจที่เหม็นนะคะ มีกลิ่นปากนะคะ ถ้าเขาไปตรวจทันตแพทย์แล้วเนี่ยจะพบว่าไม่มีฟันผุแต่ทำไมลมหายใจเขาเหม็น ก็เพราะว่าเขามีภาวะภูมิแพ้ มีภาวะไซนัสเนี่ยแหละค่ะนะคะ แต่เมื่อไหร่ที่ภาวะนี้ของเขาค่อยๆดีขึ้นนะคะ อาการต่างๆ ลมหายใจที่เหม็นก็จะค่อยๆสะอาดขึ้น สดชื่นขึ้นนะคะ เราสังเกตนะคะ ถ้าเราอยู่ใกล้ใครแล้วเขามีการ จามไอนะคะ จามไอเนี่ย ถ้าเรามองในอากาศเราจะเห็นว่าสิ่งต่างๆที่ออกมาเนี่ยไม่น่าพิสมัยนะคะ เพราะฉะนั้นก่อนที่เขาจะมีอาการกำเริบมากขนาดนี้ เราก็ช่วยเขาได้อีกเหมือนกันนะคะ ในบางคนที่เป็นเรื้อรังเป็นมานานจนถึงขนาดที่ว่าเตรียมจะผ่าตัดแล้วนะคะ หมอแนะนำให้ทานประมาณ 1 ปีนะคะ Sinhuang 1 ปีนะคะ สามารถทำให้หายขาดได้ Sinhuang 1 เม็ดเช้าเย็นนะคะ พออาการเริ่มทุเลาลงเราจะลดลงนะคะ ลดขนาดลงนะคะ แล้วก็ให้ทานติดต่อกัน 1 ปี ควบคู่กับตัวโยลี่หญิงเซียงนะคะ คำว่าลดขนาดยาลงหมายความว่าคนที่กินยาเข้าไปแล้วอาการ เขาเป็นปกติ ขอให้ทานยาต่ออีก 1 กระปุก แล้วหมดกระปุกนี้ค่อยๆลดลงเหลือแค่วันละ 1 เม็ด ทานต่อเนื่องไปสักประมาณ 1 ปีนะคะ สามารถทำให้เขาหายขาดจากภาวะภูมิแพ้ไซนัสอักเสบได้นะคะ อันนี้จะเป็นอาการแสดงอย่างหนึ่งของคนที่มีภาวะภูมิแพ้ดูนะคะ ภูมิแพ้มักแสดงอาการออกมาในรูปแบบของผิวหนัง เยื่อบุตานะคะ ตาขาว ดูนะคะ ผิวหนังนี่คืออาการอย่างหนึ่งของภูมิแพ้นะคะ บางคนมีอาการคันตา คันจมูก คันหู นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของภูมิแพ้เหมือนกันนะคะ รูปกลางนะคะ เด็กคนนี้จะมีภาวะผิวเปลือกตาบวม อันนี้ก็คือภูมิแพ้นะคะ ตาขวานะคะ จะเห็นว่าตรงบริเวณตาขาวจะออกเป็นเนื้อเยื่อแบบนี้ อันนี้ก็คือภูมิแพ้อีกเหมือนกันนะคะ ส่วนตาด้านซ้ายจะเห็นเป็นตุ่มขาวๆตรงบริเวณตาข้างในนะคะ จะเห็นเป็นตุ่มเล็กๆนะคะ อันนี้ก็คือภูมิแพ้นะคะ พอเราให้เขาทานไปแล้วภาวะที่เกิดขึ้นนี้จะค่อยๆหายไปภายใน 1 เดือนนะคะ การทานยา Sinhuang แนะนำคือต้องดื่มน้ำตามเยอะหน่อยนะคะ แล้วก็ขอให้ทานต่อเนื่องกันสักระยะหนึ่ง และที่สำคัญคือพยายามหลีกเลี่ยงสิ่งที่ทำให้เขาแพ้นะคะ ในเด็กเล็กเราสามารถให้ทาน Sinhuang ได้ แนะนำคือเด็กอายุตั้งแต่ 5 ขวบขึ้นไปนะคะ สังเกตว่าผลิตภัณฑ์ของเราจะเหมาะสำหรับเด็กอายุ 5 ขวบขึ้นไปนะคะ เวลากินของ Sinhuang ก็คือ 1 เม็ดแบ่ง 4 ส่วน 1 เม็ดแบ่ง 4 ส่วนนะคะ แล้วเอา 1 ชิ้นหรือ 1 ส่วนนั้นนะให้เด็กทานนะคะ แล้วดื่มน้ำตามเยอะๆนะคะ ก็สามารถทำให้เด็กมีภาวะ ถอยห่างจากภาวะภูมิแพ้ได้เหมือนกันนะคะ เมื่อไหร่ที่เราสามารถสร้างภูมิให้เขาได้ นั่นหมายความว่าเขาสามารถมีชีวิตที่ดีขึ้นกว่าเดิมนะคะ แล้วโครงสร้างของผิวหน้าเขาจะไม่แปรเปลี่ยนไปจากเดิมนะคะ สังเกตว่าถ้าเมื่อไหร่ที่เด็กมีภาวะภูมิแพ้หรือไซนัสเรื้อรัง โครงสร้างของผิวหน้าเขาจะค่อยๆเปลี่ยน เวลานอนเขาจะอ้าปากหายใจนะคะ จมูกก็จะมีรอยขีดขวางนะคะ ใต้ตาก็จะดำคล้ำเป็นหมีแพนด้า แต่ถ้าเราช่วยเขาได้นะคะ ภาวะนี้ก็จะดีขึ้นนะคะ เขาจะกลับมามีชีวิตปกติขึ้นนะคะ เหมือนกันผู้ใหญ่ก็เหมือนกันนะคะ ความหงุดหงิดอารมณ์ไม่ดีของเขาก็จะค่อยๆดีขึ้นตามลำดับนะคะ ก็ต่อไปก็จะมาดูว่าส่วนประกอบของ Sinhuang มีอะไรบ้าง ทำไมถึงทำอะไรหลายอย่างในเรื่องของทางเดินหายใจได้ขนาดนี้นะคะ ส่วนประกอบของ Sinhuang นะคะ คนที่มีภาวะภูมิแพ้-ไซนัสนะคะ มักจะมีภาวะของร่างกายที่เย็นนะคะ เราจะให้โสมเกาหลีเข้าไป ซึ่งโสมเกาหลีมีฤทธิ์ร้อนนะคะ จะช่วยทำให้ร่างกายของเราดูอบอุ่นขึ้นนะคะ แล้วโสมเกาหลีเนี่ยจะช่วยในเรื่องของการบำรุงปอดนะคะ บำรุงเลือดนะคะ แล้วก็ช่วยป้องกันการเกิดเลือดจางได้นะคะ ส่วนในตัวชงบวย ซึ่งตัวนี้จะเด่นในเรื่องของปอดก็คือช่วยขับเสมหะนะคะ แล้วก็แก้ไอ การที่ช่วยขับเสมหะจะทำให้ถุงลมต่างๆ มีการแลกเปลี่ยนแก๊สที่ดีขึ้น ออกซิเจนดีขึ้นนะคะ ภาวะการหายใจก็จะดีขึ้นนะคะ ในตัวเฮ่งยิงนะคะ ตัวนี้จะช่วยในเรื่องของอาการแน่นหน้าอก สังเกตว่าคนที่มีภาวะหายใจไม่อิ่มนะคะ หายใจรู้สึกหนักๆ พอให้ทาน Sinhuang เขาไปให้ทาน Sinhuang ไปแล้วเนี่ย เขาจะรู้สึกว่าหายใจโล่งขึ้น